เปิดแล้วห้างทองเยาวราชหนองตำลึงเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วฉลองเปิดใหม่โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อทองคำลดค่ากำเหน็จลด 50% พร้อมรับบัตรชิงโชค ทองคำตู้เย็นไมโครเวฟ พัดลม และอื่นๆอีกมากมาย จำนำให้ราคาสูงบาทละ 30,000 บาท จำนำวันนี้ลุ้นรับทองคำหนัก 1 สลึง ดอกเบี้ยถูกสุดๆ รับซื้อทองเก่าสูง มีบริการออมทอง รับขึ้นรางวัลลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ห้างทองเยาวราชหนองตำลึงตั้งอยู่ถนนเทศบาล 2 ตรงข้ามเซเว่นหนองตำลึงตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โทร 063-016-2999 จำหน่ายทองเยาวราชทองดีเปอร์เซ็นต์เต็มมาตรฐานทองแท้จากเยาวราช ตรงมาที่ห้างทองเยาวราชหนองตำลึง โทรสอบถามได้ที่ 063-016-2999 ย้ำอีกที 063-016-2999 มาพบกันให้ได้นะครับ